สชนิวส์สชตอนนี้มาเกาะติด สถานการณ์นะครับ กองทัพประชาชนปกป้องสถาบัน จังหวัดสมุทรสาครนะครับ วันนี้จะมาแจ้งความกล่าวโทษร้องทุกข์กับ รุ้งปนัสยาและพวก ในคดีกบฏนะครับ หลังจากที่เมื่อ2 วันที่แล้วมั้งครับที่ กองทัพประชาชนจังหวัดนครสวรรค์ได้ไปเข้าแจ้งความที่โรงพักนะครับ กล่าวโทษร้องทุกข์ข้อหากบฏกับรุ้งปนัสยาและพวกนะครับ วันนี้ตกลง กองทัพประชาชนนี่ จังหวัดสมุทรสาคร มีแนวทางยังไงครับในการแจ้งดำเนินคดีครับ
ครับก็วันนี้สืบเนื่องจาก คำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 10 พฤศจิกายนนะฮะ
ครับ
หลังจากมีคำสั่งแล้วเนี่ย ทาง
ยังไงครับ
พฤติกรรมของคุณรุ้งและคณะเนี่ยก็ยังมีพฤติกรรมจับจ้วงล่วงละเมิดโดยในวันที่ 13 เนี่ยและวันที่ 14 เนี่ยได้มีการกระทำซ้ำอีกซึ่งเราเองเนี่ยในนามกองทัพประชาชนปกป้องสถาบันสมุทรสาคร เรา รู้สึกว่าทนไม่ได้นะฮะ กับการกระทำตรงนี้เราก็เลย ชวนกันมา แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ ซึ่ง
แล้วกองทัพประชาชนนี่คือกองทัพอะไรอะครับ
กองทัพประชาชนปกป้องสถาบันของจังหวัดสมุทรสาครนะฮะซึ่งมีเครือข่ายรวมกันทั่วประเทศนะครับ ก็จึงอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชน ให้มาร่วมกันออกมาแจ้งความ
ครับ
ดำเนินคดีเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่าง ครับ
วันนี้จะมากล่าวโทษร้องทุกข์ กฎหมายมาตราอะไรบ้างครับ
วันนี้นะฮะมาแจ้งความร้องมาตรา112 113และ116ครับ
สามมาตราเลยเหรอครับ 113นี่กบฏแผ่นดินเลยนะครับ
ใช่ ครับผม
เหรอครับ
สืบเนื่องจากพฤติกรรมหลังจาก ในวันที่ 10 ที่ศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยในวันที่ 13 และ 14 ก็ยังได้มีการกระทำซ้ำอีก เราจึงต้องออกมานะครับซึ่งความผิดค่อนข้างชัดเจน
แล้วจะมีจังหวัดอะไรบ้างอะครับที่จะแจ้งความอะครับ
จังหวัดที่จะออกมาแจ้งความต่อไปนะครับเท่าที่ทราบนะครับ ในเครือข่ายก็คือวันนี้จะมีที่สมุทรสาครและก็ขอนแก่น
ครับ
พรุ่งนี้จะเป็น ลพบุรีนะครับแล้วก็สระบุรีเพชรบุรี
ครับ เพชรบุรีเหรอครับ
ครับแล้วก็อีกหลายจังหวัด
หลายจังหวัด
ซึ่งยังไม่ได้แจ้งเข้ามาครับ
แล้ววันนี้เตรียมเอกสารอะไรมาบ้างอะครับ
วันนี้เตรียมเอกสารมา เป็นไฟล์ข้อมูลนะฮะ
ครับ
บันทึก การกระทำความผิดแล้วก็ เป็นไฟล์วิดีโอ ประมาณ6ไฟล์นะครับ
โอเคครับที่จะมอบกับให้ตำรวจนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวเรามาฟัง ชาวสมุทรสาครนะครับว่าทำไมถึง มาแจ้งความนะครับเป็นคนสมุทรสาครโดยตรงป่ะครับ
ใช่ค่ะ เกิดสมุทรสาครเลยค่ะ เราทนไม่ได้อะค่ะ
แล้ววัน
คือสถาบันหลักของชาติเนี่ยจะต้องคงไว้แล้วอยู่อย่างแข็งแกร่งนะคะประชาชนมีหน้าที่รักษากฎหมายตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ
50 ทุกคนต้องร่วมกันปกป้อง3สถาบันหลักของชาติเพื่อความมั่นคงของประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ได้หมดนักการเมืองไม่ว่าค่ะ แต่อย่าแตะต้องสถาบันค่ะ
ครับ
พวกเราทนไม่ได้ค่ะ
แล้วความผิดของรุ้งกับพวกนี่ชัดเจนไหมครับ
มากค่ะ มันหยามใจพวกเรามาหลายปีแล้วค่ะ อดทนกันถึงที่สุดแล้วค่ะ จนไม่ไหวแล้วค่ะ
ครับ แล้วคุณป้าล่ะครับคิดยังไงครับ
อ๋อเราทำตามหน้าที่ของประชาชนเนี่ยค่ะผู้จงรักภักดีค่ะเพราะคนคุณคือกบฏกับหลักฐานชัดเจนมากเลยค่ะคนเขารู้ทั้งประเทศว่าคุณคือกบฏค่ะไม่ใช่ปฏิรูปค่ะ
ใช่ค่ะ อ้างปฏิรูปแต่ด่าเจ้าตลอดเลย
อ้างปฏิรูปแต่คุณกบฏค่ะ
ค่ะ
ล้ม
ค่ะ
ล้มล้างการปกครองใช่ค่ะ
ล้างการปกครองใช่ไหมครับ
ทำลายการปกครองมาย่ำยีหัวใจคนไทยทั้งประเทศอะค่ะมันไม่ใช่ค่ะ
ทำลายหลัก ใช่ บิดเบือนกฎหมายด้วย
ค่ะและศาลตัดสินแล้วยังไม่ยอมรับอีกศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทั้งทุกองค์กรนะคะเพราะงั้นถ้าตำรวจอะไรที่ถ้าไม่ทำตามมันก็ผิดหน้าที่157เหมือนกันค่ะ
วันนี้นะคะ
เพราะว่าเรามาแจ้งความแล้วค่ะ
วันนี้มันกินรากลึกลงไป
ทั่วประเทศค่ะ
ทุกโรงเรียนทุกมหาลัยแล้วนะคะ
ใช่
พี่น้องคนไทยอย่านิ่งนอนใจนะคะ ลุกขึ้นมาปกป้องช่วยกันนะคะ ถ้าช้ากว่านี้อาจจะขายเกินแกงนะคะ
อืม
ช่วยกันปกป้องสถาบันหลักของชาติค่ะ
คุณป้าครับคุณน้า วันนี้มาร่วมแจ้งความด้วยเหรอครับ
ค่ะ
ยังไงครับ
คือเราไม่ชอบพวกเขาค่ะเขาคิดจะล้มล้างสถาบัน
ทำไมถึงไม่ชอบครับ
ไม่รู้อ่ะเขาอะไรอะไรก็ด่าสถาบันอย่างเดียวไม่ชอบ คือเรารักสถาบันน่ะ
ครับคือคนทำผิดกฎหมายก็ต้องได้รับโทษทางกฎหมายครับ
เรื่องอื่นเราไม่ว่าใช่เรื่องอื่นเราไม่ว่าแต่เรื่องนี้เรารับไม่ได้
ครับ ขอบคุณมากครับ คุณลุง ยังไงครับวันนี้มาร่วมแจ้งความกับเขาเหรอครับ
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะเราปกป้องสถาบัน
ครับ
คือเราไม่ชอบ ที่จะมาก้าวก่าย
จับช่วงก้าวล่วง
จากเรื่องก้าวล่วงสถาบัน ไม่ได้
ครับ ก็ นะครับ ชาวสมุทรสาครกองทัพประชาชนปกป้องสถาบันก็มาทำหน้าที่คนไทยนะครับตามรัฐธรรมนูญ ว่าปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับเมื่อสถาบันพระมหากษัตริย์กำลังถูก ทำร้ายนะครับ เพราะฉะนั้นคนไทยก็รวมตัวกันนะครับเราใช้สิทธิตามกฎหมายใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช้สิทธิตามกฎหมาย
เราไม่ได้กลั่นแกล้ง
ต้องอยู่คู่กับประเทศไทยค่ะ
ก็คืออันนี้เขาบอกว่าเป็นการกลั่นแกล้งจริงไหมครับ
ไม่จริงค่ะถ้าคุณไม่กระทำความผิดคุณไม่ต้องกลัวนะคะประชาชนทั่วไปไม่มีใครจับจ้วงสถาบันเบื้องสูงก็ไม่ถูกคดี112ค่ะม.112ไม่ได้รังแกใครค่ะเราทำตามกฎหมายค่ะเราอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันต้องเคารพกฎหมายนะคะ
112เป็นกฎหมายอาญานะคะไม่ใช่คดีการเมืองค่ะถ้าคุณทำผิดมันต้องคุณโดน112ค่ะถ้าคุณไม่ทำผิดใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะเพราะเราประชาชนคนธรรมดาไม่กลัว112ค่ะ
แล้วการออกมาแจ้งความทั่วประเทศอย่างนี้ไม่กลัวองค์กรแอมเนสตี้สิทธิมนุษยชนต่อโจมตีเหรอครับ
พรุ่งนี้จะไปไล่แอมเนสตี้ด้วยค่ะคุณกบฏนะคะก้าวไก่ ไอ้กฎหมายการไทยการของประเทศไทยนะคะไม่ใช่นะคะเชิญออกไปค่ะ
กิจการภายในของเราค่ะ ใช่ แทรกแซงอธิปไตยค่ะ
ออกไปจากประเทศเราเลยค่ะ
แอมเนสตี้แทรกแซงอธิปไตยของชาติไทยนะคะ ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนด้วยนะคะวันที่ 25 พรุ่งนี้นะคะเจอกัน
พรุ่งนี้
11 โมงกันไปเจอกันที่ทำเนียบค่ะไล่แอมเนส
ที่ไหนคะ
9 โมง 9 โมง
ตี้ค่ะไล่ไอลอค่ะ
9 โมงนะคะที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
9 โมงถึง11 โมง 11 โมงยื่นหนังสือ
9 โมงถึง11
ค่ะ
โมง
ถึง 11 โมง
9 โมงถึง11 โมงนะคะเชิญนะคะไล่ไอลอไล่แอมเนสตี้ค่ะอย่าให้มันมาแทรกแซงกฎหมายของไทยค่ะ
ได้ข่าวว่า พรุ่งนี้คุณป้าสมุทรสาครจะขึ้นเวทีไฮปาร์คด้วยเหรอคะ
ขึ้นค่ะ
ร่วมกับป้าอยุธยากับป้าโคราช
ขึ้นค่ะขึ้นค่ะต้องขึ้นค่ะเรื่องนี้ต้องขึ้นค่ะ
พี่น้องของไทยอย่าชะล่าใจนะคะเรามีของดีที่ต้องปกป้องนะคะช่วยกันสร้างชาติสร้างแผ่นดินสืบต่อไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานเรานะคะ
ครับตอนนี้ก็กำลังเจรจาหรือว่า
ค่ะ
ประสานงานกับตำรวจที่จะเข้าแจ้งความนะครับหลังจากนี้ ได้เรื่องยังไงเดี๋ยวเราจะรายงานต่อไปนะครับอ้าวสู้สู้สู้ไหม สมุทรสาคร สมุทรสาคร สู้กับอะไรคะ สู้กับกบฏโอเคค่ะ